สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษและลัคนาเมษทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของ Blessing Tarot นะคะ เผลอแป๊บเดียวก็ผ่านมาเดือนที่ 3 ของปี 64 แล้วนะคะ ลองมาดูกันนะคะไพ่จะบอกอะไรชาวเมษบ้าง ทั้งเรื่องของการเงิน การงาน ความรัก โชคลาภ พร้อมคำแนะนำนะคะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะ จะเป็นดวงส่วนใหญ่ของชาวเมษนะ จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง สิ่งไหนฟังแล้วสบายใจขอให้นำไปใช้นะคะ สิ่งไหนฟังแล้วไม่สบายใจขอให้ทิ้งไปอย่านำมาใส่ใจค่ะ ลองมาดูเหตุการณ์ทั่วไปกันนะคะ The World Two of Cups Eight of Wands Seven of Swords Five of Swords The Strength The Sun Wheel of Fortune Ace of Pentacles และ The Star ค่ะ เดือนมีนานี้นะคะ พลังไพ่ค่อนข้างจะดีมากเลยนะคะ ทั้งเรื่องการงาน ทั้งเรื่องความสุขสมหวังนะคะ ทั้ง The World ทั้ง The Sun ขึ้นมาเนี่ยก็ไม่อยากพูดมากเลยค่ะ เจ็บคอดีทุกอย่างนะคะ แม้ว่าช่วงกลางเดือนจะมีปัญหาให้แก้บ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวงานหรือว่าเรื่องการประสานงานที่มันเกิดข้อติดขัดขึ้นเนี่ย แต่ว่าคุณจะสามารถควบคุมทุกอย่างได้นะคะ จะสามารถใช้ทักษะการเจรจาต่อรองจนทุกอย่างเนี่ยมันเข้าที่เข้าทางได้ เปิดมาด้วย The World นะคะ แปลว่าเดือนที่ผ่านๆมานะคะ ผลงานที่คุณทำไปหรือว่าธุรกิจส่วนตัวนะคะ ที่ทำอะไรลงไปขยับขยายไปเนี่ย มันมีผลมาให้คุณพึงพอใจนะคะ หรือว่าการที่ได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ หรือว่าหุ้นส่วนใหม่ๆเนี่ยค่ะ มันต่อยอดธุรกิจไปได้นะคะทำให้คุณรู้สึกว่าพึงพอใจมากๆนะคะ ในช่วงต้นเดือน 8 ไม้ขึ้นมาก็มองว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าขยับขยายในเรื่องงานแน่นอนค่ะ บางคนนะคะได้รับการติดต่อไปทำงานที่ใหม่นะคะ ซึ่งตำแหน่งกับเงินเดือนเนี่ยค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียว แต่ว่านะคะความรับผิดชอบก็ค่อนข้างจะเยอะตามค่ะ แต่มองว่าคุณเอาอยู่แน่นอนนะคะ มันจะเป็นช่วงที่คุณเรียนรู้งานใหม่นะคะ มีความกังวลมีความเครียดอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าเมื่อคุณสู้ไปเนี่ยสักพักเดียวนะคะ ทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทางนะคะ The Sun ขึ้นมาเนี่ยคุณจะเป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงานนะคะ ส่วนคนทำธุรกิจเนี่ยก็จะมองว่าทั้งบริวารและคู่ค้าหุ้นส่วนเนี่ยเขาจะมีความไว้เนื้อเชื่อใจคุณนะคะ แล้วก็สามารถต่อยอดทุกอย่างนะคะ มันก้าวไปอย่างดีได้ค่ะ Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ แต่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีค่ะ เพราะว่าอยู่ท่ามกลางระหว่าง The Sun แล้วก็ Ace of Pentacles นะคะ จะมีโอกาสดีๆมากมายนะคะ ในการให้คุณได้ทำเงินทำทองนะคะ หากมีโอกาสเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ ขอให้ไขว่คว้าไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าในที่สุดแล้วใน The Star ขึ้นมานะคะทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะ มีปัญหาติดขัดบ้าง แต่สำเร็จแน่นอนนะคะ มีความสุขสมหวังเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ รวมทั้งเงินทองและชื่อเสียงนะคะ แต่ระวังนิดนึงนะคะในเรื่องของการประสานงานเนี่ยถ้ารู้สึกว่าความเห็นคนอื่นมันไม่ตรงใจเรานะคะก็ขอให้เราอย่าเพิ่งพูดออกไปนะคะเพราะว่าเดือนนี้นะคะมันจะเป็นการที่คุณน่ะรู้สึกว่าค่อนข้างจะพูดตรงนิดนึงเหมือนกันนะคะดังนั้นก็ขอให้เก็บไว้ในใจก่อนนะคะสิ่งไหนที่รู้สึกว่าเป็นประโยชน์ให้พูดออกไปนะคะหรือว่าหาทางออกร่วมกันนะคะเพราะว่าการที่จะเถียงเอาชนะเนี่ยในเดือนนี้ไม่สามารถแก้ปัญหาได้นะคะคุณต้องคุมสถานการณ์ให้อยู่ค่ะคุณเป็น The Strength นะคะรู้อยู่แล้วว่าปัญหามันเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าเลือกที่จะใช้พลังบวกนะคะในการรับมือทุกอย่างนะคะจะผ่านไปได้นะคะคนที่มองหางานใหม่นะคะรับรองว่าได้แน่นอนค่ะมีการขยับขยายเกิดขึ้นนะคะอาจจะเป็นในทางธุรกิจในวงการเดิมนะคะหรือวงการใหม่ก็ได้ค่ะแต่มองว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะหากคุณเปิดใจรับความท้าทายค่ะเพราะในที่สุดแล้วนะคะมันจะก่อให้เกิดผลตอบแทนและความสุขสมหวังให้คุณได้ในปลายเดือนนี้นะคะ ในเดือนนี้นะคะมีทั้งผู้ช่วยเหลือในเรื่องของการทำงานนะคะมีทั้งโชคลาภมีทั้งความขยันนะคะดังนั้นเนี่ยหากชาวเมษทุ่มเทเต็มที่นะคะไม่ย่อท้อกับปัญหาเนี่ยทุกอย่างผ่านไปอย่างแน่นอนค่ะ มีความเข้มแข็งในจิตใจมากขึ้นแล้วนะคะจากเดือนก่อนรวมทั้งพลังการช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะคะทำให้เดือนนี้ของคุณน่ะผ่านไปได้สบายแน่นอนค่ะระวังแค่เรื่องอารมณ์กับคำพูดในการติดต่อประสานงานนะคะจะทำให้เสียการใหญ่ได้เท่านั้นค่ะ และบางคนที่โสดอยู่นะคะอาจจะมีการเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะเพราะว่า The World มาคู่กับ2ถ้วยเนี่ยแปลว่าการที่มีคนใหม่ๆนะคะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยอาจจะเป็นรูปแบบของเพื่อนร่วมงานก่อนในเบื้องต้นนะคะแต่ต่อไปเนี่ยจะสามารถพัฒนาเป็นคนรู้ใจมากขึ้นได้นะคะถ้าเกิดคุณเปิดโอกาสนะคะเพราะว่า The Star ขึ้นมา The World ขึ้นมานะคะ เสน่ห์ค่อนข้างจะแรงมากๆนะคะอาจจะเป็นคนที่เพื่อนของคุณติดต่อให้หรือว่าคนที่คุณพบเจอในการติดต่อประสานงานนะคะแต่มองว่าเดือนนี้พลังงานโดยรวมค่อนข้างจะดีมากๆเลยค่ะ สำหรับคนที่อยากจะมองหาเพื่อนร่วมงานหรือว่าตัวช่วยในเรื่องงานนะคะหรือว่าหุ้นส่วนธุรกิจใหม่เนี่ยก็มองว่าจะได้เจอนะคะแล้วเขาจะเป็นคนที่ดีนะคะเป็นคนที่ซื่อตรงจะมาช่วยคุณให้เกิดความก้าวหน้าได้ค่ะแต่ขอให้คุณระวังนิดนึงนะคะในเรื่องของการเชื่อใจเพื่อนร่วมงานหรือว่าเชื่อใจคนรอบข้างมากเกินไปนะคะบางครั้งมันก่อให้เกิดความผิดพลาดได้นะคะก็ขอให้คุณมีความรอบคอบในการตรวจตาดูทุกอย่างนะคะเรื่องเอกสารหรือเรื่องการเงินค่ะแต่ขอให้ควบคุมอีกชั้นหนึ่งนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะ แต่มองว่าเดือนนี้นะคะคุณจะป้องกันปัญหานี้ได้นะคะเพราะว่าสิ่งนี้อาจจะเกิดขึ้นมาก่อนแล้วนะคะคุณรู้สึกว่าคุณมีบทเรียนแล้วนะคะว่าแบบนี้จะป้องกันยังไงดีนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารหรือว่าการที่บริวารไม่เชื่อฟังหรือว่าหุ้นส่วนเนี่ยเขาอาจจะเก่งนะคะแต่ว่าไม่ทำตามที่ตกลงกันไว้นะคะก็ขอให้คุณนะคะใช้ความสามารถในการเจรจาให้ดีนะคะแล้วก็ควบคุมทุกอย่างนะคะให้เป็นไปตามแผนให้ได้ค่ะแล้ว The Star ขึ้นมาเนี่ยสุขสมหวังแน่นอนนะคะสำหรับคนที่จะเลือกเปลี่ยนอาชีพนะคะหรือเปลี่ยนสายงานในช่วงนี้มองว่าเป็นไปได้สูงมากๆเลยนะคะขอให้คุณศึกษาหาความรู้ให้ดีนะคะมันจะเป็นสิ่งที่คุณชอบนะคะลองดูนะคะว่าสิ่งที่เราชอบเนี่ยรองจากงานหลักมันคืออะไรนะคะลองไปต่อยอดนะคะลองใช้เวลาศึกษาเพิ่มเติมนะคะสมัยนี้คอร์สออนไลน์มีมากมายนะคะไม่ต้องเสียเงินขอให้คุณรู้สึกว่าคุณชอบจริงๆนะคะแล้วก็ศึกษาไปให้ลึกขึ้นค่ะสิ่งนี้จะสามารถมาสร้างเงินสร้างทองให้คุณได้นะคะ และบางครั้งนะคะรายได้จากงานเสริมของคุณเนี่ยอาจจะแซงรายได้หลักก็ได้นะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมาเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ปัญหาเก่าๆที่มันเคยเกิดขึ้นนะคะ ที่มันไม่ลงตัวทั้งเรื่องของเงินเรื่องของงานเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะคะ ในเดือนนี้มันจะดีขึ้นค่ะ Ace of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ในองค์กรเอง หรือว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่นะคะ เขาจะให้การ support คุณเรื่องเงินนะคะ ไม่ว่าจะให้เงินมาลงทุน หรือว่าเงินปลดหนี้นะคะ คนทำงานในองค์กรก็มองว่าจะถูกผลักดันนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งหรือว่าหน้าที่การงานค่ะ แต่ว่าจะมาพร้อมกับงานที่ท้าทายนะคะ มีความยากมีความโหดนะคะ แต่ว่าผลสรุปแล้วนะคะ The Sun ขึ้นมาเนี่ย ความสามารถคุณเอาอยู่นะคะ แล้วจะเป็นที่ยอมรับกับหัวหน้านะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมงานเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าโอเค คุณมีความสามารถจริงนะคะ คนที่เคยกลั่นแกล้งคุณเขาก็จะเบาๆลงไปนะคะ เพราะว่าผลงานคุณอ่ะมันเป็นที่ประจักษ์กับหัวหน้าแล้วนะคะ เรื่องงานของคุณนะคะ จะสามารถมาคุ้มครองคุณได้ในเดือนนี้นะคะ เดือนนี้ไม่น่าห่วงเลยค่ะ ชาวเมษนะคะไพ่ดีๆขึ้นมาเยอะมากๆเลยค่ะ ทั้ง The World ทั้ง 8 ไม้นะคะ The Sun Wheel of Fortune ความเหนื่อยเกิดขึ้นนะคะ แต่ความสมหวังก็เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ สิ่งที่คุณคาดหมายไว้นะคะ ทั้งเรื่องความก้าวหน้า เรื่องเงินทอง เรื่องชื่อเสียงนะคะ หรือเรื่องความสุขสมหวังในใจเนี่ย เกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ก็ขอยินดีด้วยนะคะ คนโสดก็มีเสน่ห์นะคะ คนที่มีคู่แล้วก็มีความมั่นคง คนที่มีความสัมพันธ์เคลือบแคลงไม่แน่นอนนะคะ เดือนนี้นะคะก็จะมีความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าขอให้คุณน่ะมีความสุขุมในใจนะคะ จะทำอะไรก็แล้วแต่ทั้งเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องเอกสารเนี่ย ขอให้ใช้สติไตร่ตรองให้ดีนะคะ แล้วความผิดพลาดจะเกิดขึ้นได้น้อยมากๆค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานในองค์กรหรือว่าธุรกิจส่วนตัวนะคะ หากมีความเห็นไม่ตรงกันเกิดขึ้นระหว่างเพื่อนร่วมงานหรือว่าหุ้นส่วนคู่ค้านะคะ ขอให้คุณวางใจเป็นกลางก่อนนะคะ ฟังความเห็นทุกฝ่ายอย่างเป็นกลางนะคะ เพื่อเปิดมุมมองของเราค่ะ บางครั้งเนี่ยสิ่งที่เราคิดว่าถูกมาตลอดนะคะ สิ่งที่เราคิดว่าถูกมาตลอดนะคะ คนอื่นอาจจะผิดเนี่ย พอพลิกมุมมองนะคะ วิสัยทัศน์คุณจะกว้างมากขึ้นนะคะ ซึ่งส่งผลดีด้วยนะคะ ขอให้คุณเปิดใจให้กว้างไว้นะคะ ว่าความเห็นต่างเนี่ยไม่ใช่ข้อเสียนะคะ จะทำให้งานโปรเจกต์กลุ่มหรือว่างานของบริษัทเนี่ยมันต่อยอดไปได้อย่างมั่นคงนะคะ แต่เดือนนี้ระวังนะคะ 7 ดาบขึ้นมาเนี่ย พยายามอย่าไปยุ่งกับสิ่งที่มันผิดกฎหมายหรือสิ่งที่มันเป็นสีเทานะคะ จะเกิดความเดือดร้อนขึ้นมาได้นะคะ หรืออาจจะมีบริวารบางคนที่เขาดื้อเงียบนะคะ ก็ขอให้คุณลองดูแลให้ดีๆนะคะ แต่ว่ามองว่า The Strength ขึ้นมาเนี่ยคุณเอาอยู่แน่นอนค่ะ คุณมีทั้งบารมีและความใจดีในคราวเดียวกันนะคะ มองว่าปัญหาเรื่องบริวารผ่านไปได้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการงาน 5 ใบนะคะ จะเป็นยังไงบ้างค่ะ Queen of Swords The Temperance Page of Wands Nine of Cups และ Six of Wands พลังงานไพ่ขึ้นมา confirm มากๆเลยนะคะว่าเดือนมีนานี้นะคะ ชาวเมษเนี่ยมีความขยันมากนะคะ มีความมุมานะ แล้วก็เรื่องในจิตใจนะคะ คุณจะพยายามหาจุดที่คุณสมดุลได้ค่ะ ไม่เครียดจนเกินไป ไม่อดหลับอดนอนเกินไปนะคะ ก็มองเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แล้วเดือนนี้นะคะ คุณจะไม่หยุดยั้งแค่นี้นะคะ โอกาสไหนที่เข้ามาคุณจะรับไว้นะคะ ส่วนบางคนเนี่ยที่หางานใหม่เป็นไปได้สูงนะคะ ว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงสายงานเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าเปลี่ยนขนาดองค์กร อาจจะองค์กรเล็กไปเป็นองค์กรใหญ่เลยนะคะ ซึ่งผลที่สุดแล้วเนี่ยผลตอบแทนนะคะ มันสร้างความพึงพอใจให้คุณนะคะ ทั้งเรื่องของความมั่นคง หรือว่าเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆนะคะ ที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ระยะยาวเนี่ย คนที่คอยเกื้อหนุนคุณอยู่มีอยู่มากมายนะคะ บางครั้งเนี่ยเป็นเรื่องที่ช้าแต่ชัวร์นะคะ แต่เรื่องการงานเดือนนี้รับรองว่าหายห่วงค่ะ คุณมีความเด็ดขาดนะคะ กล้าคิดกล้าทำมากขึ้นนะคะ แล้วก็พยายามเรียนรู้ว่าสิ่งไหนจะรับมือแบบไหนนะคะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันก้าวข้ามผ่านไปได้นะคะ รวมทั้งมีความสุขสมหวังเกิดขึ้นนะคะ พร้อมกับเงินทองด้วยนะคะ สำหรับคนที่เคยลังเลมาตลอดนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนงานหรือว่าเรื่องการขยับขยายธุรกิจนะคะ เดือนนี้คุณจะมีแนวทางมากขึ้นนะคะ จากการที่คุณได้ศึกษาหรือว่าสอบถามคนรอบข้างจนมีข้อมูลพอสมควรแล้วนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณจะก้าวต่อไปค่ะ คุณจะลองดูนะคะ แต่ว่าก็เตือนนิดนึงว่าอย่าเพิ่งไปลงเงินจำนวนมากๆนะคะ กับสิ่งที่มันเป็นธุรกิจใหม่หรือว่าเป็นเรื่องของงานใหม่นะคะ ลองค่อยๆดูไปก่อนนะคะสำรวจตลาดไปก่อนสำรวจลูกค้าไปก่อนนะคะ แล้วมันจะค่อยๆเติบโตขึ้นนะคะ ตามความสามารถของคุณนะคะแต่เรื่องงานโดยรวมค่อนข้างจะดีมากๆค่ะ มีแต่ความก้าวหน้าแล้วก็ความสมหวังนะคะแล้วก็ผู้คนที่คอยให้ความช่วยเหลือคุณอยู่ค่ะ ลองมาดูเรื่องเงิน3ใบนะคะ The Chariot Nine of Swords Nine of Pentacles อย่าคิดมากนะคะ ปัญหาเรื่องเงินความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะคะ แต่ว่าคุณจะกดดันตัวเองนะคะ ในการที่จะหาให้มันได้เยอะๆกว่าที่เป็นอยู่นะคะ ก็ขอให้คุณจงหาจุดสมดุลให้ได้นะคะ เพราะว่าณวันนี้นะคะ มองว่าการเงินของคุณเนี่ยไม่ติดขัดอยู่แล้วนะคะ ระวังอย่างเดียวในเรื่องของการที่เชื่อคนง่ายนะคะ ไปลงทุนตามคนอื่นเขานะคะ หรือว่าธุรกิจเนี่ยทำตามคนอื่นเขาโดยที่เรานะคะไม่ถนัดเนี่ยจะเกิดความพลาดได้และทำให้คุณเกิดความกลุ้มใจนอนไม่หลับได้นะคะ The Chariot ขึ้นมาเนี่ยใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการขนส่งนะคะ หรือว่าออนไลน์เนี่ยเป็นไปได้หมดนะคะ มองว่าดีมากๆสร้างเงินสร้างทองได้ดีมากค่ะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งนะคะ คนที่เป็นเซลล์หรือว่าต้องติดต่อประสานงานโดยการที่ต้องออกไปพบลูกค้านะคะ หรือว่าไปเสนอขายสินค้า หรือว่าเสนอขายโปรเจกต์เนี่ยมองว่าเป็นไปได้อย่างดีนะคะ เงินทองจะตามมาแน่นอนค่ะ ปิดท้ายด้วย9เหรียญนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงทำเงินเลยค่ะ กระแสเงินสดพัดผ่านตัวคุณมากนะคะ ระวังแค่เรื่องเครียดนะคะ อย่าเครียดมากเกินไปค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วไอเดียในการหาเงินหาทองของคุณเนี่ยมันจะไหลลื่นไอเดียกระฉู่นมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่ากังวลค่ะ ปัจจัยรอบข้างเนี่ยมันเสริมเรื่องเงินคุณอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้โฟกัสไปที่เรื่องงานนะคะ อย่าไปกังวลเรื่องอนาคตมากนะคะ แล้วทุกอย่างจะดีเองค่ะ เรามาดูคนที่รอผลสัมภาษณ์นะคะ รองานใหม่ค่ะ Page of Pentacles King of Wands และ Ace of Cups มีการย้ายงานเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ จะเป็นงานที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นความมั่นคงแล้วก็สร้างความก้าวหน้านะคะ และณวันนี้เนี่ยจิตใจคุณพร้อมแล้วนะคะ ที่จะไปเจอสิ่งใหม่ ไม่ว่าจะเป็นงานที่เป็นสายงานใหม่นะคะ หรือต้องไปร่วมงานกับคนกลุ่มใหม่เนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณพร้อมมากๆค่ะ King of Wands ขึ้นมาก็มองว่าอุปสรรคต่างๆ ไม่ว่าจะเข้ามาแค่ไหนนะคะ คุณเอาอยู่แน่นอนค่ะ และปิดท้ายด้วย Ace of Cups นะคะ รับรองว่าสิ่งที่คุณจะได้ไปเนี่ย จะเป็นองค์กรที่มีความมั่นคงนะคะ ผลตอบแทนดี แล้วก็มีความก้าวหน้าให้คุณในอนาคตแน่นอนนะคะ ก็ขอยินดีด้วยล่วงหน้านะคะ แต่ชั่วโมงนี้นะคะ ขอให้ได้งานใหม่ 100% ก่อนนะคะ ถึงแจ้งลาออกจากที่เก่านะคะ จะได้ไม่เกิดเหตุที่มันการเงินชะงักเกิดขึ้นนะคะ แต่มองว่าไม่น่าจะมีอะไรพลาดค่ะ พลังงานเรื่องเงินเรื่องโชค แล้วก็เรื่องโอกาสใหม่ๆเนี่ยขึ้นมาชัดเจนมากๆค่ะ เรามาดูเรื่องเงิน3ใบนะคะ Three of Cups The Magician The Hierophant เรื่องเงินก็สวยมากนะคะ The Magician ขึ้นมา The Hierophant ขึ้นมาเนี่ย งานที่มันเป็นความสามารถของคุณเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบอกปากต่อปาก หรือว่าผู้บังคับบัญชาให้การยอมรับและมอบหมายงานใหม่มาให้คุณเนี่ย มันสร้างเงินสร้างทองให้คุณอย่างมากนะคะ บางคนเนี่ยได้รับการผลักดันขึ้นมานะคะ ให้ไปตำแหน่งบริหาร หรือ The Hierophant ขึ้นมาเนี่ยก็มองว่าการที่คุณเป็นคนดีมาตลอดนะคะ ตั้งใจมาตลอดโดยที่ว่าคุณไม่คิดร้ายกับใครนะคะ มันจะมาส่งผลดีให้คุณในเดือนนี้นะคะ คือจะมีคนเห็นผลงานและคนที่คิดไม่ดีเนี่ยจะแพ้ภัยตัวเองไปเลยนะคะ เวลาใครจะมาพยายามนะคะ สร้างพลังลบให้คุณนะคะ มาพูดว่าคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นนะคะ ขอให้คุณไม่ต้องรับฟังค่ะ ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจนะคะ ที่มันเป็นพลังลบ โฟกัสเรื่องงานเราไปนะคะ งานจะกลับมาคุ้มครองเรานะคะ จะมีความเฉลิมฉลองเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ The Magician ขึ้นมานะคะ ปัญหาทุกอย่างเกิดขึ้นคุณแก้ไขได้อยู่แล้วนะคะ รวมถึงโชคลาภต่างๆที่เข้ามากับเรื่องงานเนี่ย ที่มันสร้างเงินสร้างทองนะคะ เดือนนี้ชัดเจนมากๆค่ะ 3ถ้วยขึ้นมานะคะ จะเป็นการประสานงานกลุ่มหรือการติดต่อเจรจากับงานกับคนกลุ่มใหม่ๆนะคะ รับรองว่าไหลลื่นแน่นอนนะคะ แล้วเรื่องเงินมันจะได้ค่ะ คนที่พยายามจะปิดดีลอยู่นะคะ หรือว่ารอออเดอร์ลูกค้าเนี่ย ในเดือนนี้จะได้แน่นอนนะคะ ก็ขอให้อย่าทำเรื่องที่มันผิดกฎหมายก็พอแล้วค่ะ ทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ เรามาดูเรื่องโชคลาภกันนะคะ เดือนนี้จะมีไหมคะ Six of Cups Queen of Pentacles Four of Wands มองว่าโชคลาภนะคะ เรื่องเสี่ยงดวงก็มีส่วนนะคะ แต่ว่าจะเป็นเงินฟลุกๆมากกว่านะคะ จากการที่มีผู้ใหญ่เนี่ยเขาอุปถัมภ์เรานะคะ หรือว่าธุรกิจกงสีเนี่ยที่ทำกับที่บ้านนะคะ หรือว่าทำกับครอบครัวเนี่ย มันผลิดอกออกผลนะคะ ผลกำไรมาให้คุณเนี่ย ได้ปันผลขึ้นมานะคะ เป็นก้อนที่น่าพอใจนะคะ หรือว่าหากจะเสี่ยงโชคในเดือนนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นเลขที่บ้านนะคะ หรือว่าเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับเด็กนะคะ อายุลูกหลานหรือวันเกิดลูกหลานนะคะ ก็สามารถลองดูได้นะคะ แต่มองว่าโชคลาภเดือนนี้นะคะ เป็นได้หลายทางมากเลยค่ะ ทั้งการเสี่ยงโชคเอง ทั้งการที่มีผู้ใหญ่เกื้อหนุนเอง หรือว่าผลตอบแทนธุรกิจกงสีเองมันกลับมาแบบว่าเป็นก้อนใหญ่ให้คุณพอใจนะคะ แต่ว่าเรื่องการเสี่ยงโชคเรามาดูกันนะคะ ว่าไพ่จะแนะนำเลขอะไรบ้างค่ะ62 11 และ 88 ค่ะ 62 11 และ 88 นะคะ ก็ขอให้เป็นแนวทางเฉยๆนะคะ เรามาดูความรักคนโสด 3 ใบนะคะ Eight of Cups Judgment The Chariot เดือนนี้นะคะ คนโสดเสน่ห์แรงก็จริงนะคะ แต่คุณรู้สึกว่าคนที่เข้ามาคุณก็ยังไม่ค่อยพอใจนะคะ หรือว่าคุณเนี่ยเพิ่งจบความสัมพันธ์เก่ามาที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันยังเป็นแผลในใจอยู่ยังลืมไม่ได้นะคะ ยังไม่หายเฮิร์ตก็ขอให้คุณใช้เวลานี้นะคะ ในการโฟกัสเรื่องการเรื่องงานก็ได้ค่ะ เพราะว่า Judgment ขึ้นมาเนี่ยมองว่ามันได้อย่างเสียอย่างนะคะ บางครั้งเนี่ยความรักเราไม่ดีนะคะ ในช่วงนี้แต่ว่าโอกาสต่างๆในเรื่องการเรื่องงานเนี่ยอาจจะเข้ามาชดเชยได้นะคะ เพราะว่า The Chariot ขึ้นมาเนี่ยคุณจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของงานมากๆเลยนะคะ จะสร้างความก้าวหน้าให้คุณได้ค่ะ ดังนั้นก็ถ้าเกิดยังไม่เจอคนที่ใช่นะคะ หรือว่ายังไม่ลืมอดีตไม่เป็นไรค่ะ ก็ขอให้เวลาช่วยเยียวยาคุณนะคะ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงจะเป็นเรื่องที่ดีขึ้นแน่นอนเลยค่ะอนาคตจะได้พบเจอคนที่ดีนะคะ แล้วก็เรื่องการงานช่วงนี้จะเด่นมากนะคะ ก็ขอให้คุณโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินก่อนก็ได้ค่ะ ขอดูความรักคนมีคู่แล้ว3ใบนะคะ The Empress King of Swords และ Knight of Swords ค่ะ ยังรักกันดีอยู่มากนะคะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยระวังเรื่องความใจร้อนนะคะ เวลาทะเลาะกันเนี่ยอาจจะทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหากจะเกิดการทะเลาะกันแล้วก็ขอแยกคนละมุมก่อนนะคะ แต่ในบ้านในครอบครัวนะคะ ยังมองว่ายังมีความอบอุ่นยังมีความรักดีอยู่เลยนะคะ แต่บางอารมณ์เนี่ยอาจจะมีคนที่พูดตรงหรือใจร้อนบ้างนะคะ บางครั้งเนี่ยต่างคนต่างไม่ยอมกันก็เกิดปัญหาทะเลาะกันได้นะคะ แต่โดยรวมแล้วไม่มีเรื่องแตกหักหรือมือที่3นะคะ ก็ยังโอเคอยู่นะคะ ใครที่รอบุตรหรือว่ารองานมงคลเนี่ยเป็นไปได้สูงนะคะ จะมีความคืบหน้าเกิดขึ้นนะคะ ขอยินดีด้วยนะคะ ระวังเรื่องของอารมณ์และคำพูดนิดนึงนะคะ ที่มันจะบั่นทอนความรู้สึกกันได้ค่ะ ลองมาดูความรักคนที่ยังคลุมเครืออยู่นะคะ จะเป็นยังไงบ้างค่ะ Two of Wands Six of Swords และ Nine of Cups ค่ะ คุณยังมีความคาดหวังนะคะ คุณกำลังหวังว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยความสัมพันธ์มันจะชัดเจนมากขึ้นนะคะ แต่หากเดือนนี้นะคะเขายังไม่ชัดเจนนะมองว่าคุณนะคะจะยอมจบนะคะ จะยอมให้ปัญหาเนี่ยมันห่างหายไปเองโดยการที่คุณนะขอจบนะคะ เพื่อไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินของคุณนะคะ ซึ่งมองว่าดีมากค่ะ จะเป็นการที่เจ็บแต่จบอะค่ะ จะมีความเครียดความผิดหวังอยู่บ้างนะคะ ว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทไปมันไม่ได้รับกลับมานะคะ แต่ในที่สุดแล้วนะคะ สิ่งอื่นจะเข้ามาทดแทนค่ะไม่ว่าจะเป็นความสุขเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงานนะคะ แล้วก็ผู้คนรอบตัวเพื่อนร่วมงานค่ะ ก็จะเป็นการที่ได้อย่างเสียอย่างนะคะ แต่มองว่าเป็นเรื่องที่ดีอยู่นะคะ คนที่ไม่ใช่ไงก็ไม่ใช่นะคะ ก็ขอให้กลับมารักตัวเองดีกว่าค่ะ ลองมาดูกันนะคะว่าไพ่เคนเน่จะแนะนำอะไรบ้างนะคะ Childlike Expression Generosity และ Surrender ค่ะไพ่จะบอกว่าท่ามกลางความกดดันนะคะ ในเรื่องของงานในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ ขอให้คุณมีความสุขง่ายๆเหมือนตอนเป็นเด็กบ้างนะคะ อย่างเช่นทานอาหารอร่อยบ้างนะคะ กลับมาเจอคุณพ่อคุณแม่หรือว่าฟังเพลงที่ชอบนะคะ มันจะสามารถเยียวยาจิตวิญญาณคุณได้นะคะทำให้สมองปลอดโปร่งพร้อมสู้ทุกอย่างได้ค่ะ Generosity ก็หมายความว่าขอให้คุณจงมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ อย่าโฟกัสเฉพาะที่ตัวเราเองอย่างเดียวนะคะ เมื่อมีโอกาสนะคะ ก็ขอให้คุณช่วยเหลือคนที่เขามีโอกาสหรือว่าความโชคดีในชีวิตน้อยกว่าเรานะคะ สิ่งนี้มันจะสามารถทำให้เติมเต็มจิตใจคุณได้นะคะ เป็นพลังบวกอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณมากขึ้นค่ะ และไม่แน่นะคะ สิ่งที่คุณได้ช่วยเหลือใครไปวันนี้นะคะ วันหนึ่งเนี่ยเขาจะสามารถกลับมาตอบแทนคุณได้นะคะ โดยที่คุณเนี่ยไม่ได้คาดหมายเลยนะคะ ดังนั้นก็เวลาจะให้ใครหรือช่วยเหลือใครก็ไม่ต้องไปหวังผลนะคะ ขอให้จิตใจเราเป็นพลังที่ดีก็เพียงพอแล้วนะคะ Surrender ก็หมายความว่าถ้าสิ่งไหนนะคะ มันผ่านไปแล้วมันทุกข์ใจนะคะ มันแก้ไขไม่ทันแล้ว ขอให้ปล่อยไปเลยค่ะ ขอให้พักจิตพักกายให้ดีนะคะ เตรียมพร้อมสิ่งใหม่ๆนะคะ เพราะว่าเดือนนี้นะคะ สิ่งที่เข้ามาท้าทายความสามารถของคุณเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะคะ ทั้งเรื่องของเงิน ทั้งเรื่องของปัญหาในการเจรจาประสานงานนะคะ อันไหนแก้ได้ก็พยายามแก้ไปนะคะ อันไหนไม่ได้ก็ขอให้จบไปนะคะ แล้วก็โฟกัสที่เรื่องของอนาคตนะคะ เรื่องของปัจจุบันดีกว่าค่ะ แล้วขอให้พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เมื่อมีเวลาบ้างเนี่ย ก็ทำสิ่งตัวเองชอบบ้างนะคะ เพื่อเป็นการที่พักผ่อนจิตวิญญาณนะคะ ทุกอย่างนะคะ เรื่องจิตเรื่องกายพอเกิด balance แล้วนะคะ ทุกอย่างจะไหลลื่นค่ะ ปัญหาทุกอย่างคุณจะหาทางแก้ไขได้นะคะ ลองมาดูกันนะคะไพ่ Wisdom จะบอกอะไรบ้างค่ะ Community Treasure Island Time to go ค่ะ ไพ่อยากจะบอกว่าเมื่อคุณมีปัญหานะคะ ติดขัดในเรื่องของการทำงานเนี่ย ขอให้เปิดตัวเองนะคะ เปิดรับฟังความเห็นของคนรอบข้างบ้างนะคะ แล้วคุณจะพบว่าทางออกเนี่ยบางทีมันอยู่รอบตัวเรานะคะ ขอให้คุณปรึกษาผู้รู้บ้างนะคะ สิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เปิดโลกทัศน์คุณนะคะ เปิดวิสัยทัศน์คุณและปัญหาต่างๆที่คุณคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่เนี่ย บางครั้งมันจบได้ง่ายดายมากนะคะ หากคุณลดอีโก้ตัวเองลงนะคะ Treasure Island ก็หมายความว่าสิ่งที่คุณมุ่งหวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสำเร็จนะคะ ความก้าวหน้าหรือว่าการได้พักผ่อนจิตใจเนี่ยมันใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ขอให้คุณสู้ต่ออีกนิดนึงนะคะ มีเป้าหมายในใจแล้วนะคะว่าสิ่งที่คุณอยากจะสำเร็จในเดือนนี้มันคืออะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปิดโปรเจกต์ใหญ่ให้ได้นะคะ หรือว่าไปพักผ่อนกับครอบครัวนะคะ ก็ขอให้คุณสู้อีกนิดนึงค่ะ มองว่าคุณสมหวังแน่นอนนะคะ Time to go ก็หมายความว่าหากมีโอกาสเข้ามานะคะ คุณอย่าเพิ่งปฏิเสธค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มันดูแปลกดูยากหน่อยนะคะ แต่เมื่อสิ่งไหนมันจะเป็นของคุณนะคะ ขอให้คุณลองใช้เซนส์ตัวเองนะคะ แล้วก็ลองทำดูนะคะ บางทีนะคะ การที่เรายอมทิ้ง safety zone ออกไปนะคะ เราจะรู้ว่ามีสิ่งดีๆอีกมากมายรออยู่ที่ประตูบานใหญ่นะคะนั้นก็ไพ่จะบอกว่าพยายามขวนขวายหาความรู้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ รวมทั้งอย่ายึดติดกับอดีตนะคะ อะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ย ขอให้คุณจงทำให้เต็มที่นะคะ เดือนนี้คุณมีความสามารถสูงมากค่ะ แล้วมันจะทำให้ชีวิตคุณมีความก้าวหน้าแล้วก็มีความสุขค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงชาวเมษในเดือนมีนาคม 2564 ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ และถ้าใครต้องการคำปรึกษาเรื่องเบอร์โทรศัพท์มงคลก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ รวมถึงการดูดวงส่วนตัวนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ